ก๋วยเตี๋ยวไก่ในตำนานผ่านปากนักศึกษาม.บูมาแล้วแทบทุกรุ่น ให้เยอะแบบงงขายเอาสังคมแน่นอนค่ะไหนใครเคยกินร้านนี้แล้วบ้างแสดงตัวโดยการพิมพ์อีโมจิรูปน่องไก่มาหน่อย ร้านนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเคียงมอ คือเราอ่ะกินมานานมากตั้งแต่สมัยตรงนั้นยังมีเซเว่น
กินจนเซเว่นหายไปแล้ว
คือก๋วยเตี๋ยวของร้านนี้นะคะเขาจะมีเป็นแบบไก่ตุ๋นแล้วก็น้ำใสด้วย แต่ไม่ว่าจะสั่งน้ำใสหรือว่าน้ำตุ๋นอ่ะก็ใส่ท็อปปิ้งรวมกันได้ ก็จะมีเป็นน่องไก่ข้อไก่เลือดลูกชิ้นจานละ40 45 50อย่างอันเนี้ยเราสั่งมาเส้นเล็กไก่ตุ๋นพิเศษ คุณป้าเขาก็จะถามว่าไอ้ที่พิเศษเนี่ยจะพิเศษอะไรหรือเราเลือกมาเป็นพิเศษน่องไก่จับหูดูเอาตามมาฟังได้เลยอยากกระพริบใช้ตะเกียบรูดปืดเดียวเนื้อออกมาทางน่องเนี่ยแหละคือไก่ตุ๋นที่ถูกต้อง อันนี้คือหน้าตาของชามที่ไม่ได้สั่งพิเศษค่ะ ก็จะได้น่องไก่มาน่องเดียววุ้นเส้นเขาน่ากินอ่ะมันเหนียวนุ่มแล้วไม่ต้องห่วงนะคะ ไก่เปื่อยเหมือนกันทุกน่องแล้วน้ำซุปเขาอะหอมมากกลมกล่อมอยู่แล้วแต่ถ้าจะปรุงก็อร่อยง่าย อันนี้ของพี่แบงค์ค่ะสั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่พิเศษลูกชิ้น ก็จะได้ลูกชิ้นหมูมาเพิ่มและลูกใหญ่มากมีเหลืองของเขาจะเป็นเส้นกลมๆนะคะ แล้วก็เหลืองอร่ามเวลากินก๋วยเตี๋ยวอะเนาะมันต้องมีอะไรกรอบๆ